สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำ how to แต่งหน้ากันอีกแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งลุคในวันนี้นะคะ จริงๆก็มีในใจก็คือที่คิดไว้เนี่ยจะแต่งโทนประมาณแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลอมแดงๆนะคะ ให้มันดูแบบไม่เลี่ยนจนเกินไป แล้วก็สามารถแต่งได้ใน everyday look อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบว่าตุ่นๆนัวๆตามสไตล์เกาหลีที่เราชอบนั่นเองค่ะซึ่งก่อนที่จะไปดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าลุคแต่งหน้าจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปอะไรก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าดูจบท้ายคลิปแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าลุคในวันนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ วันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นของ MAC นะคะ Prep and Prime Moisture Infusion ค่ะทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มเหมือนเซรั่มทำให้ผิวเราดูแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนดูแบบมีความแบบมีน้ำมีนวลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้ด้วยนะคะ ทุกคนเนื้อเขาก็จะเป็นแบบเนื้อเซรั่มแบบสีขาวขุ่นๆนะคะ ทุกคนมีความแบบดึงๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ทาไปเลยนะคะนี่ ใครที่แบบชอบผิวงานแบบฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบดูสุขภาพดีอะทุกคนเห็นปะพอทาไปแล้วมันจะมีความฉ่ำขึ้นมาเลยนะคะนี่ ต่อมานะคะทุกคนก็จะลงเป็นครีมกันแดดนะคะ วันนี้ครีมกันแดดที่ใช้จะเป็นของ Supergoop นะคะ Zinc Sunscreen 100% Mineral นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมของ zinc ด้วยนะคะ zinc ตรงนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของสิวนั่นเองค่ะ ใครที่เป็นคนที่เกิดสิวง่ายนะคะ เป็นสิวอะไรอย่างนี้นะคะครีมกันแดดอันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่เป็นสิวอะไรประมาณนี้ เนื้อเขาจะมีความเป็นแบบสีเนื้อทุกคนสีเหมือนไข่ไก่อะไรประมาณนี้นะคะ คือมีอยู่ช่วงนึงคือลูกหมีก็ชอบใช้น้องมากๆเลยนะ เพราะว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยผิวมันจะแบบผิวมันดูผิวสวยขึ้นนะทุกคนมันจะมีความแบบละเอียดเนียนขึ้นอย่างบอกไม่ถูกนะคะ ตรงนี้ก็มีขายที่ Sephora ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจก็ลองไปลองกันก่อนได้นะคะทุกคนว่าชอบไม่ชอบยังไงนะ แต่ว่าส่วนตัวคือชอบมากๆนะคะ ก็ทาไปเลย ตัวนี้นะคะรู้สึกว่าจะมี SPF อยู่ที่ 40 ค่ะทุกคนมี SPF 40 นะคะ วันไหนที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งหน้าเยอะแยะจนเกินไปหรือแบบอยากได้แบบผิวแบบเบาๆอะไรแบบนี้นะคะคือจริงๆสามารถลงครีมกันแดดตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะทุกคนตบแป้งฝุ่นเบาๆอะไรประมาณนี้คือบางวันวันไหนที่ลูกหมีแบบไม่ได้แต่งหน้ามากอะไรเงี้ยลูกหมีก็ทาแค่ครีมกันแดดนี่แหละเหมือนแบบเป็น base makeup ให้เราได้ด้วยนะคะ ผิวมันจะดูมีความแบบเนียนขึ้นนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ต่อมานะคะก็จะลงเป็นรองพื้นนั่นเองค่ะวันนี้นะคะลูกหมีจะใช้เป็น M.A.C Lightful นะคะ Naturally Flawless Foundation SPF 35 PA บวกบวกค่ะทุกคนในคลิปก่อนหน้านี้ที่ลูกหมีได้ทำการรีวิว เจ้าตัว Collection Lightful ของ MAC ไปใช่ไหมคะทุกคนจะบอกว่าตัวรองพื้นนะคะก็เป็นหนึ่งในตัวที่ชอบมากๆเหมือนกันนะคะทุกคนหลังจากได้ลองก็คือชอบน้องตรงที่ว่าน้องอ่ะเป็นเหมือนเนื้อเขาอะ finish look เขาจะให้เหมือนเป็นแบบ cushion นะทุกคนจะมีความแบบว่าผิวดูฉ่ำๆนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็น cushion อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ปกปิดมากทุกคนแต่ว่าเจ้าตัวรองพื้นอันนี้นะคะเขาให้การปกปิดด้วยอันนี้ลูกหมีก็จะใช้สี NC 30ค่ะทุกคนตัวนี้คือเหมือนเนื้อเขาจะมีความแบบว่าสว่างกว่าตัวรุ่นอื่นๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ประมาณ NC 25เหมือนลูกหมีก็ลอง drop ลงมาสักเฉดหนึ่งนะคะก็จะเป็น NC 30อะไรประมาณนี้แล้วก็จากที่ลูกหมีใช้ไปนะคะทุกคนระหว่างวันเขาก็แบบสีไม่ drop นะคะทุกคนแล้วก็คุมมันได้ค่อนข้างโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะใช้ลงกับเจ้าตัว Puff Cushion นะคะของ Happy Sunday ก็ตบๆน้องเข้าไปเลยนะคะ ช่วงนี้ทุกคนคือลูกหมีติดซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่า 18 Again นะคะทุกคนเป็นหนังซีรีส์เกาหลีนั่นเองคือแบบติดมากคือเลิกดูไม่ได้เมื่อวานคือเป็นวันแรกที่ลูกหมีเริ่มดูใช่ปะรันยาว8ตอนรวดเลยคือจริงๆแล้วแบบอยากจะดูต่อนะแต่คือมันง่วงไงก็เลยต้องนอนก่อนเดี๋ยววันนี้ก็จะดูต่อนะคะทุกคนใครที่ดูไปแล้วบ้างรู้สึกว่ามันจะมี16ตอนทุกคนวันนี้ลูกหมีว่าแบบจะรันให้จบนะไม่รู้จะจบหรือเปล่านะคะคือเป็นซีรีส์ที่แบบดีอะพระเอกคือหล่อมากหล่อแบบหล่อมากไม่ไหวหล่อมากๆนะคะเป็นแนวแบบโรแมนติกก็มีนะคะแล้วก็ comedy ก็มีแล้วก็ดราม่าก็น่าจะดราม่านะเพราะว่าทางเราก็คือดูไป8ตอนก็มีบางฉากที่แบบร้องห่มร้องไห้แต่มันไม่ได้เป็นแบบดราม่าแบบบีบหัวใจอะไรประมาณนี้นะทุกคนคือมันจะเป็นดราม่าแบบอารมณ์ซึ้งหรืออะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบว่าสายคอแบบว่าชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะเรื่องนี้ก็คือแนะนำต้องไปดูจริงๆแบบอยากจะดูแล้วก็อาจจะพักไปทำนู่นทำนี่ใช่ปะแต่พอมันสิ้นสุดตอนอ่ะมันก็แบบทำให้เราต้อง continue อ่ะทุกคนว่าเอ้ยแล้วต่อไปมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้อง run ดูต่อนะจ๊ะก็คือยาวๆไปจ้ะใครที่ดูเหมือนกันนะคะทุกคนสามารถเมาท์มอยใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะคิดว่าถ้าปล่อยคลิปนี้ออกไปก็คือทางเราน่าจะ run จบแล้วอะไรอย่างงี้นะคะคือก่อนหน้านี้จะบอกว่าลูกหมีก็ติดซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งทุกคนอะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเมาท์ต่อเรามาอันนี้กันก่อน คอนซีลเลอร์กันก่อนนะคะ งานรองพื้นคือเสร็จไปละ จะมีรอยสิวตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือน้องเขาก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอแบบใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของ Tarte นะคะ Shape Tape Contour Concealer ค่ะทุกคน สี 22N นะคะ Light Neutral อ่ะมาต่อสำหรับซีรีส์ใช่ไหมทุกคน คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกหมีก็ติดซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่า The Sky Castle นะคะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะชื่อน่าจะประมาณนี้ คืออันนี้ก็ติดมากเหมือนกันแบบ run 20 ตอนประมาณแบบ 3 วันจบนะทุกคน เรื่องราวคือมันจะเป็นแบบแนวซีรีส์แบบเหมือนหลาย ๆ ครอบครัวเขาก็จะเล่าถึงหลาย ๆ ครอบครัวใช่ไหมคะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยคือมีการเลี้ยงดูลูกตัวเองยังไง แต่ว่าทุกครอบครัวเนี่ยคือล้วนแล้วแต่อยากให้ลูกตัวเองเป็นหมออะไรประมาณนี้ เรื่องราวก็คือประมาณนี้แหละโทนเขานะคะ แล้วก็ คล้ายๆกับ 18 Again เลย ไม่ได้เนื้อเรื่องคล้ายกันนะคล้ายๆคือเหมือนตอนจบอะทุกคนมันก็ทำให้เราเหมือนลุ้นให้ดูต่อทุกคนว่าเอ้ยเรื่องราวต่อไปมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือหยุดดูไม่ได้เหมือนกัน run ยาวๆเหมือนกันทางเราก็แบบ 3 วันจบจ้า ถ้าเกิดว่าใครหาซีรีส์ดูในช่วงนี้นะคะ ก็ลองดูเรื่องนี้เรื่องนี้ก็แนะนำเหมือนกัน ค่ะทุกคนผิวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลงรองพื้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาเดี๋ยว <laughs> เขียนคิ้วกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะดินสอเขียนคิ้วที่ใช้ก็จะเป็นของ MAC นะคะทุกคน Eyebrow Styler นะคะสี Strut ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลอมแดงๆนิดนึงนะคะ ตามโทนสีที่เราจะแต่งหน้าในวันนี้เลยนะคะ ก็จะเขียนไปตามโครงคิ้วของเราเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้หลังจากที่เมาส์ซีรีส์ไปทุกคนลองไปดูกันนะสองเรื่องนี้แนะนำมากๆ 18 Again กับ The Sky Castle ลองไปดู 18 Again ทางเรายังดูไม่จบหรอกแต่คิดว่า 8 ตอนก็คือสนุกมากๆแล้ว ส่วน The Sky Castle ใช่ไหมทุกคนก็ดูไปประมาณ EP ที่2อะถึงเริ่มแบบว่าสนุก EP แรกอาจจะแบบเฉยๆก่อนอะไรอย่างนี้เขาปูทางมาก่อนไงหลังจากนั้นก็คือติดหนึบมากๆนะจ๊ะ ลองไปดูกันได้ส่วนใครมีเรื่องไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกทางเราได้นะ เดี๋ยวเราไปดูบ้าง นี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาเติมแบบฝุ่นกันนิดนึงนะคะ เคสนะคะทุกคน Designing Eyebrow นะคะ อันนี้ลูกหมีใช้เป็นสี EX4 นะคะ ก็จะเป็นโทนประมาณนี้ จะเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลอ่อนอู้โทนน้ำตาลน้ำตาลอ่อนแล้วก็ อ่อนอ่อนนะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะมากับแปรงเนาะ ลูกหมีจะใช้2สีบนนะคะไอ้2สีนี้นี่ ถมเข้าไปในบริเวณคิ้วเมื่อกี้ที่เราวาดเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็จะถม ทับเขาหน่อยให้แบบเติมเต็มส่วนที่มันหายไปอะไรแบบนี้ นี่นะคะทุกคนคิ้วที่ได้ก็จะประมาณนี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ MAC เหมือนกันค่ะทุกคนอันนี้ Eyebrow Big Boost Fiber Gel นะคะสี Lingering ค่ะนี่จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะปัดไปที่ขนคิ้วเราเลยยกขนคิ้วเขานิดนึงค่ะ นะคะทุกคนพอเราลงแบบมาสคาร่าไปสังเกตได้ว่าฝั่งนี้จะมีความแบบว่าเข้มมากกว่าฝั่งนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปัดข้างนี้ด้วยเลย มันจะช่วยทำให้คิ้วเราแบบดูมีความคมมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบขนคิ้วเยอะๆอะลูกหมีว่าน่าจะแบบปัดพวกมาสคาร่าคิ้วเนี้ยสวย เพราะมันแบบจะเด้งไง แต่ว่าทางเราคือขนคิ้วไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็ปัดให้มันพอแบบ มีมิติอะไรแบบนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ตาเราก็จะแต่งเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลอมแดงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน palette ที่ลูกหมีเลือกมาก็จะเป็นของ Etude นะคะทุกคน Hershey Kiss ค่ะ อันนี้จะเป็นสี Special Dark นะคะทุกคนนี่ palette จะเป็นสีแบบนี้ คือน้องแบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ในหนึ่งหลุมค่ะจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่เนื้อ matte เนื้อ shimmer แล้วก็เนื้อ glitter เลยนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ ลูกหมีจะลงเป็นสีนี้นะคะ ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เป็น base ตาของเรานั่นเองค่ะ palette นี้จริงๆเขามีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะทุกคน ก็จะมีแบบโทนแล้วแต่เราชอบเลย อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบ MLBB จะเป็นโทนคือแบบน้ำตาลน้ำตาลแดงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งการแต่งตาวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะง่ายๆเหมือนเดิมไม่ยากแน่นอนนะคะ สามารถแต่งตามได้แน่นอน จริงๆลุคนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นแบบ everyday look อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ต่อมานะคะลูกหมีก็จะลงเป็นสีนี้นะคะ แดงๆอันนี้เป็นเนื้อ shimmer shimmer นิดนึงนะคะ ลงช่วงบริเวณหางตากับหัวตาค่ะทุกคน หางตาแล้วก็หัวตานิดนึง เว้นตรงกลางตาไว้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เจ้าตัว shimmer นะคะทุกคนทาบริเวณกึ่งกลางตาของเราค่ะ shimmer สังเกตว่าแทบทุกคลิปคือลูกหมีจะใช้นิ้วหมดเลยนะ เพราะว่า นิ้วนั่นแหละคือมันสามารถจิก shimmer ได้ดีมากๆนะคะ ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีจะขอใช้แปรงที่เป็นแบบพู่ๆนิดนึงนะคะ แต้มสีน้ำตาลค่ะทุกคน แล้วก็คัดเบ้าช่วงบริเวณหางตานิดนึงนะคะ ให้ตาเราดูมีมิติ สีน้ำตาลสีเดิมค่ะ ทาช่วงบริเวณตาล่างด้วยนะคะ ตรงบริเวณหางตาล่าง นี่ เพื่อเชื่อมให้ตาล่างเข้ากับตาบนนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะมาเติม Dolly Eye นิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ Long Wear Cream Shadow Stick ค่ะ อันนี้จะเป็นสี Golden Pink นะคะ แต้มช่วงบริเวณหัวตาค่ะทุกคน ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะแต้มให้ดู นี่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ใช้มือแถบๆเขาให้มันแบบฟุ้งๆนะคะ นะคะทุกคนทางเราไปเติมอีกข้างหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ วันนี้ที่ดัดขนตาก็ใช้เป็นของชูอันเดิมค่ะทุกคนก็ดัดเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าของชูคือมันเข้ากับรูปตาของลูกหมีที่สุดแล้วนะคะ เวลาดัดก็อย่างที่บอกเลยก็คือแบบงือๆขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะมีความแบบงอนขึ้นตรงนี้นะคะ คือแบบหักข้อมือขึ้นงึบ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  ซึ่งทางเราก็คือขนตาก็คือน้อยมากๆ น้อยมากๆ อยากจะไปต่อขนตาแต่ก็แบบเคยต่อมาแล้ว แล้วก็เป็นคนขี้รำคาญนะทุกคน มันก็จะแบบ คือรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมา อย่างเงี้ย มาแบบเป็นกันศาสตร์ในการแบบบังวิสัยทัศน์ในการมองมากๆของทางเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้นะ แต่เห็นคนเขาก็ชอบไปต่อกัน แต่ก็แบบคิดว่าอยากจะเปิดใจลองไปต่ออีกสักครั้งเหมือนกันนะคะ มาปัดมาสคาร่ากันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นของ Canmake นะคะ Tokyo Quick Lash Curler Long Mascara นะคะทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้ วันนี้จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคนให้เพื่อลุคมันดู soft มากขึ้นนะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลอมแดงๆเหมือนกันนะคะทุกคน ปัดไปเลย นี่นะคะมาสคาร่าเขาค่อนข้างแบบสะพรึงอยู่นะคะทุกคนว่าไม่ได้ต่อมานะคะ จริงๆแล้วคือจะบอกว่าจริงๆลูกหมีจะต้องเขียน inliner ข้างในตาด้วยนะคะ แต่ว่าเราลืมไปแล้วนะปัดมาสคาร่าไปก่อนแล้วถ้าทางที่ดีนะคะ เขียนก่อนจะดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่าพอปัดไปแล้วมันอาจจะเขียนยากๆกว่านิดนึงนะคะ วันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นของ Cosluxe ค่ะทุกคน Trust Me Auto Pencil Eyeliner นะคะ อันนี้จะเป็น packaging แบบใหม่ของเขานะคะทุกคนเจ้าตัวรุ่นใหม่อันนี้นะคะ คือมันจะเขียนง่ายกว่ารุ่นเก่าค่ะทุกคนด้วยความที่หัวดินสอน่าจะแบบลื่นกว่าเดิมหรือใดๆก็ตามนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวคือเป็นแบบนั้นอ่ะโอเคนะคะ ก็เขียนข้างในเหมือนเดิมค่ะ inliner ก็เลิกตาขึ้นมาแล้วก็เขียนเข้าไปข้างในเลย วันนี้นะคะจะลากหางออกมานิดนึงค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้นะคะ หัวแปรงประมาณนี้ ลากเขาออกมา นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลาจะเขียนนะคะ ก็ดึงหางคิ้วขึ้นนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบเขียนง่ายขึ้นนะ แล้วก็ลากออกไป แก้มวันนี้นะคะ ลูกหมีจะใช้2สีคู่กันค่ะทุกคนเป็น Made by For You Two นะคะ อันนี้สี S73 ค่ะทุกคน Make You Happy นะคะ กับสี M51 Marry Me นะคะ เดี๋ยวมาลงสีS73 ก่อนนะคะ ซึ่งรุ่น S73 เนี่ยเขาจะเป็นแบบเนื้อที่มีแบบ glitter glitter shimmer shimmer นะคะทุกคน จริงๆสามารถปัดอันนี้แล้วก็ไม่ต้องไฮไลท์ต่อแล้วก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะแบบมีความ shimmer อยู่แล้วนั่นเองนะ อันนี้ปัดไปช่วงบริเวณหน้าแก้มนะคะ ลูกหมีจะปัดช่วงตรงนี้ แล้วก็เวลาปัดก็ยิ้มๆนิดนึง สีคือแบบชัดมากนะคะ บอกเลยว่าต้องค่อยๆนะคะ แล้วก็เบลนเขา อันนี้เดี๋ยวเราจะปัดช่วงบริเวณจมูกนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อให้แบบมันดูมีความกลืนกันขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวจะใช้เป็นสี M51 นะคะทุกคนสีนี้จะเป็นสีแบบชมพูตุ่นๆนะคะปัดทับไปอีกทีนึง พอปัดสองสีผสมกันนะคะทุกคนมันก็จะแบบดูมีความตุ่นๆมากขึ้นนะคะจากเมื่อกี้สีเดียวก็คือจริงๆก็สวยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าทางเราขอแบบสองสีนิดนึงนะมันจะได้ดูมีความแบบละมุนมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะทุกคนมา bronzer หน้ากันนิดนึงนะคะวันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นของ Too Cool for School นะคะทุกคนนี้อันนี้นะคะคือลูกหมีซื้อมาจากที่เกาหลีนะทุกคนคือด้านหลังแบบเห็นได้ตรงเนี้ยเห็นด้านหลังแล้วจริงๆมีช่วงก่อนหน้านี้ก็คือใช้น้องแบบบ่อยมากนะลูกหมีชอบแบบอย่างที่บอกไปว่าชอบบรอนเซอร์ของแบบทางฝั่งเกาหลีเขาอะคือรู้สึกว่าโทนสีเขาจะเป็นโทนสีที่ มันเข้ากับสีผิวของเรานะคะแล้วก็เป็นสีที่แบบไม่ติดน้ำตาลแดงอะไรแบบนี้จะมีความเป็นแบบน้ำตาลเทาๆนะคะแต่ว่าพอปัดออกไปแล้วมันจะแบบเข้ากับสีผิวของทางเราอะ นั่นแหละทุกคนอันนี้ก็ bronzer ไปเลยนะคะ แล้วลูกหมีปัดก็ผสมวนๆไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ปัดไปเลย ต่อมานะคะไฮไลท์กันสักนิดนะคะทุกคนวันนี้ใช้เป็นของ Wet n Wild ค่ะทุกคนอันนี้สี Peaches Petal นะคะลูกหมีจะไม่ได้แต้มตรงนี้แล้วนะเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เราปัดแก้มที่มีแบบเนื้อ shimmer shimmer ไปแล้วใช่ไหมเราจะแบบแค่ไฮไลท์แค่ตรงสันจมูกนะคะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าไฮไลท์ของ Wet n Wild คือเป็นไฮไลท์ที่แบบถูกและดีจริงๆทุกคน ราคาน่ารักนะคะแล้วแบบวิงอะ เป็นไฮไลท์ถูกและดีที่แบบคู่ควรจริงๆต่อมาทาลิปกันนะคะทุกคนวันนี้จะใช้เป็นของ 4U2 นะคะ Mineral Tint Oil ค่ะ2สีนี้นะคะสีเบอร์ 01 กับ 09 อันดับแรกก็ทาสีเบอร์ 01 ก่อนนะคะสีนี้จะเป็นแบบนูดอมส้มๆนะคะ ซึ่งลิปอันนี้นะคะทุกคนเขาจะเป็นแบบเนื้อฉ่ำๆวาวๆนิดนึงนะคือเป็นแบบ tint oil นะคะทุกคนเหมาะสำหรับใครที่แบบชอบความจุบุจุบุอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาก็จะใช้สีเบอร์ 09 ค่ะทุกคนแต้มด้านในนะคะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคในวันนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสามารถนำไปแต่งตามกันได้นะคะทุกคนก็ยังไงวันนี้นะคะลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าเกิดว่าครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ